ข้อความจากสภากาแล็กติก มิติที่ห้าเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างไร พวกเราทุกคนอยู่บนโลกด้วยเหตุผลบางอย่าง และเหตุผลนั้นก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับตนเองและผู้อื่น เพื่อให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับตนเอง เราต้องสามารถมองเข้าไปในจิตใจและความคิดของตนเองได้ นี่คือสิ่งที่มิติที่ห้าสามารถช่วยเราได้ มิติที่ห้าไม่ใช่สิ่งที่มองเห็น ได้ยิน หรือสัมผัสได้ มันเป็นเพียงพื้นที่ภายในที่คุณอาศัยอยู่ เมื่อคุณอยู่ในสมาธิ เป็นที่ที่ความทรงจำทั้งหมดของคุณ ทั้งดีและไม่ดี มิติที่ห้าเป็นเหมือนกระจกเงา ที่คุณเห็นตัวเองตามที่คุณเป็นจริง สิ่งมีชีวิตแห่งแสงที่มาจากโลกอื่น เพื่อช่วยให้ผู้อื่นเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของพวกเขา และวิธีที่พวกเขาเข้ากับโครงร่างทั้งหมดของสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ เมื่อคุณไปถึงมิติที่ห้า คุณจะรู้ว่าการใช้ชีวิตด้วยความรักและความเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตทุกแห่งบนโลกและทั่วทั้งจักรวาลนั้นหมายความว่าอย่างไร มิติที่ห้าคือมิติแห่งจิตวิญญาณ เป็นมิติที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาและอวกาศ แต่เป็นของภายในของเรา เป็นที่ที่เราใช้ชีวิตทางวิญญาณ ที่ซึ่งเราเป็นอิสระจากข้อจำกัดทั้งหมด และที่ที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเอง และแสดงออกถึงความเป็นปัจเจกบุคคลของเราได้อย่างไม่จำกัด มิตินี้คือความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขต่อสรรพสัตว์ทั้งบนโลกใบนี้ และต่อต่อไป หัวใจไม่รู้จักความเกลียดชัง หรือความอิจฉาริษยา เพราะมันรู้จักแต่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข สำหรับทุกคนและทุกสิ่งที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ หรือในจักรวาล ดังนั้นมิติที่ห้าจึงเป็นสภาวะของการผ่อนคลาย และความสุขอย่างแท้จริง เป็นสภาวะของการเป็นอยู่ ซึ่งความคิดทั้งหมดถูกมองว่าเป็นเพียงรูปแบบความคิด ดังนั้นมันจึงไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องกังวล จิตใจของคุณจะมีอิสระเสมอ ที่จะคิดอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณอยู่ในมิติที่ห้า คุณจะไม่จมอยู่กับความคิดของคุณ ล่องลอยไปเหมือนเมฆบนท้องฟ้า คุณมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สวยงามมาก เพราะเมื่อจิตใจของคุณไม่วุ่นวายกับความคิด เพียงมีความสุขกับชีวิต คุณจะเริ่มเห็นโลกต่างออกไป ไม่มีขอบเขตอีกต่อไป ระหว่างเวลาและอวกาศ เพราะเวลาเป็นเพียงภาพลวงตา และอวกาศก็เป็นเพียงภาพลวงตาเช่นกัน เป็นดินแดนแห่งสติบริสุทธิ์ ไม่มีขอบเขตหรือข้อจำกัดใดๆ คุณจึงสามารถเดินทางไปที่นั่น ด้วยร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณของคุณ มันเหมือนกับการตื่นขึ้นจากความฝัน อยู่ในสถานะอื่นของการมีสติ หรืออยู่ในอีกโลกหนึ่ง มันเหมือนกับสภาวะแห่งความสุข ที่คุณไม่สามารถอธิบายให้ใครฟังได้ แต่เป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณทำให้คุณรู้สึกดีและมีความสุข มิติที่ห้าหมายความว่า คุณรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณตลอดเวลา คุณเรียนรู้และเติบโตอยู่เสมอจากประสบการณ์ชีวิต ทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ คุณไม่เคยติดอยู่ที่ใดที่หนึ่ง หรือสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง นานพอที่จะทำให้รู้สึกเบื่อหรือหงุดหงิด ไม่มีขีดจำกัดของสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในโลกนี้ เพราะไม่มีขีดจำกัดของความรู้ที่มีให้เราทุกคนได้เรียนรู้ มิติที่ห้าไม่ใช่สถานที่พิเศษที่คุณไปเมื่อคุณตาย มันเป็นสภาวะของการเป็นที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ตลอดเวลา มิติที่ห้ายังเกี่ยวกับการมองชีวิตบนโลก เป็นโอกาสมากกว่า เป็นเพียงสถานการณ์ที่ต้องรับมือ เมื่อเราคิดแบบนี้ชีวิตเราจะง่ายขึ้นมาก เพราะทุกอย่างจะง่ายขึ้นและสนุกขึ้น ไม่จำเป็นที่เราจะไปที่อื่น เพื่อสัมผัสกับมิติที่ห้า เราสามารถเริ่มต้นด้วยการใช้เวลาให้กับตัวเอง ทุกวันและสนุกกับทุกช่วงเวลาของมัน อะไรหยุดผู้คนจากการเข้าสู่มิติที่ห้า คุณรู้หรือไม่ว่ามันคืออะไร คำตอบคือการคิดถึงอดีต วิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต และตัดสินผู้อื่น การเข้าสู่มิติที่ห้าคือ การมีจิตใจที่เปิดกว้าง และหัวใจที่เปิดกว้าง คุณต้องการโลกที่ปราศจากการตัดสิน ในฐานะมนุษย์ เรามีอำนาจที่จะเลือกความคิดและการกระทำของเรา ต้องใช้ความพยายามอย่างมีสติในการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราและคนรอบข้าง แทนที่จะติดนิสัยชอบสร้างรูปแบบที่ส่งผลเสียต่อชีวิตของเรา วินัยในตนเองเป็นคุณลักษณะที่น่าชื่นชม แต่สามารถทำได้ด้วยวิธีที่ไม่เครียด โดยการใช้สมาธิ ปลดปล่อยการต่อต้าน และประเมินปฏิกิริยาของเราต่อสถานการณ์ในชีวิตประจำวันอย่างตรงไปตรงมา เลือกการเติบโตเหนือการต่อต้าน ความสุขเหนือความกลัว ความสงบเหนือความโกรธ ความสุขเหนือความกังวล ความสำเร็จเหนือความล้มเหลว และความรักเหนือความเกลียดชัง จำกัดการโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการในชีวิต และปล่อยวางสิ่งอื่น เราสามารถค้นพบแรงบันดาลใจที่แท้จริง และใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของเราได้ด้วยการขจัดความคิดและนิสัยเชิงลบออกไป เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก แปลโดย Boos Day อ่านโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ